มันจะดีขนาดไหนถ้าเรามีที่ชงชา มันจะดีขนาดไหนถ้าเรามีที่ชงชาที่ชงได้ทั้งร้อนทั้งเย็นแล้วก็สามารถแยกกากชาได้นี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ เป็นแก้วชงชาแยกกากชาได้ค่ะ และเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิที่เก็บได้ทั้งร้อนทั้งเย็นก่อนที่เพื่อนๆจะตัดสินใจซื้อแก้วเก็บอุณหภูมิที่ชงชาได้แบบนี้นะเรามาดูความจึ้งของเขาก่อนนะคะ ว่าของเขาจะจึ้งขนาดไหนนะคะ นี่เลยค่ะ แก้วเก็บอุณหภูมิของเขาเก็บได้ทั้งร้อนทั้งเย็นแล้วก็เป็นฝาเกลียวนะคะ ตรงนี้ก็เป็นยางซิลิโคนนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าน้ำจะรั่วซึมได้ค่ะ ตัวแก้วเก็บอุณหภูมิตัวนี้ของเขาก็มีหลอดมาให้ด้วยค่ะ ก็มีที่แยกกากชามาให้ด้วยนะคะ แล้วเราก็นำชาใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะสำหรับใครที่สนใจความจึ้งของแก้วเก็บอุณหภูมิได้ทั้งร้อนทั้งเย็นและแยกกากชาได้แบบนี้นะคะ พี่พาบอกเลยแก้วเก็บอุณหภูมิได้ทั้งร้อนทั้งเย็นตัวนี้ของเขาออกแบบมาให้มีด้ามจับถนัดมือสวยหรูดูแพงเลยนะคะ ตรงฐานของเขาก็เป็นยางซิลิโคนไม่ต้องกังวลว่าจะลื่นจะไหลได้ค่ะ แล้วตัวแก้วของเขาเขาก็ออกแบบมาพกไปไหนมาไหนก็สะดวกนะคะพี่พาบอกเลยสำหรับใครที่สนใจแก้วเก็บอุณหภูมิที่แยกกากชาได้แบบนี้นะคะ ให้รีบเข้ามากดเข้ามาดูในตะกร้านี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ทางร้านเขาทำ flash sale ให้อยู่นะคะ ให้รีบจิ้มรีบกดได้เลยราคาดีๆแบบนี้ของหมดไวกดให้ทันนะคะ กดไม่ทันจะไม่ได้ราคา flash sale นะคะพิกัดที่ตะกร้าให้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ